ได้นะคะก๋วยเตี๋ยวก็มีจานเดียวตามสั่งมีค่ะคุณค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดย่างเป็ดพะโล้อาหารตามสั่งมีจ้า
ปลาส้มจ้ะปลาส้มหอยหลอกเนี่ย ได้
ใบยอหมดราคาครับ
เอา
ก่อนนี้ครับ
เอาเนื้อนะ
นี่นะครับตอนนี้มีเนื้ออยู่ครับ
เหรอ
ครับผม
ห่อเท่าไหร่
ตอนนี้ห่อละ80ครับ
40
เอากี่ห่อดีครับ
อันไหนดีนะช่วยดูหน่อยสิ อันนี้ดีไหมหรืออันนี้ดี
ดี บอลให้ไข่แกงไม่หรอ
เนี่ยเนาะ เออ
มีข้าวเปล่าเปล่า
เดี๋ยวไปแบ่งกระจ๋ามั่ง แบ่งไว้จ๋ามั่งเราเอากลับไปบ้านบ้าง กินใจไหมเนี่ย
กินเยอะค่ะ
อ๋อเขาจะแถมตัวนึง
เจ๊ไม่เอาแล้วเหรอฝอยทอง เอาเปล่า
เนี่ย
กินก่อน50พี่
อ๋อ เองทำไมไม่เอาเป็นกล่องไปวะ เนี่ยมันมีถั่ว
ก็กินอย่างนี้แหละ เปลี่ยนยังไงก็
เดี๋ยวมันมีแบบนี้ด้วย อันนี้คืออะไรคะ
นี่ปูน้ำตาลสดครับ
กินน้ำตาล
ถ้วยฟู
อันนี้มันถ้วยฟูอันนี้มัน อันนี้ขนมตาลป้าไข่ อันนี้คือถ้วยฟูเหรอไม่ใช่ขนมตาล
ไม่ใช่ครับสีเหลืองน้ำตาลสีดำด้วยฟูครับ สวัสดีค่ะ
ถ่ายไป อันนั้นดอกจอกจ่ามงกุฎ
อันนี้อะไร ลำเจียก นี่ลำเจียกใช่
อันนี้จ่ามงกุฎ
ทองเอก
นี่ทองเอก เราจะได้รู้ อันนี้เขาเรียกอาลัว อาลัว